โอเคครับ ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ โดยวันนี้ผมมาสอนไต่แรงโหมดหมาป่าเดียวดายง่ายๆ ชิวๆตามสไตล์ผมเลยนะครับ เป็น EP 3 แล้ว ซึ่งใน EP นี้นะครับ ผมสัญญาว่าจะไม่พูดคำหยาบและจะไม่พูดเฮียอะไรทั้งนั้น หมายความว่าไม่พูดคำหยาบและไม่พูดดูถูกคนอื่น แม้ว่าจะเป็นสายเติมหรือสายฟรีนะครับ ก่อนอื่นเลยเราไปดูกิจกรรมของสายฟรีกันก่อนนะครับ ซึ่ง patch หน้ากำลังจะอัปเดตเข้ามาในเร็วๆนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นตู้โกรยอนนะคะ ก็จะมีกิจกรรมนี้นะทุกคน มาในรูปแบบหอคอยขุมพลังมรกต ก็จะมี ขุมทรัพย์พลังมรกต ก็จะมี M1887 หรือว่า ซองควงนะครับ บวกอัตราในการยิงบวก2บวกความเร็ว reload บวก1และลดความเร็วเคลื่อนที่ลบ1แล้วก็มี G18 นะครับ ก็คืออัตราการยิงลั่นบวก1ระยะบวก1ลดความเร็ว reload 1ให้สะสมโทเค็นเพื่อแลก skin อาวุธมรกตแห่งโชค นั่นก็คือ M1187 ซองควงขุมทรัพย์มรกตนะครับ ให้เราคลิกเข้าไประยะเวลากิจกรรม 22 พฤษภาคมจนถึง 28 พฤษภาคมนะครับ จะมาในรูปแบบหอคอยแบบนี้เลยนะทุกคนคล้ายเหมือนกับวิดีโอเลย นี่ไง ก็จะมีสะสมโทเค็นได้ถึง 3 โทเค็นนะทุกคน ก็จะมีถ้าเราสะสมโทเค็นนี้ได้ก็จะเป็นท่าทางโชว์เหนือของน้องหมาชิบะนะครับ และเมื่อสะสมลูกแก้วหอคอยขุมทรัพย์มรกตได้ถึง 2 อันรับไปเลยในส่วน skin คู่หู มูนี่นะครับ อันใหม่เนาะ แล้วก็ ถึง 3 อันเนี่ยก็จะเป็น M1887 ซองควงกระบอกไม้ไผ่นะครับ ใหม่ล่าสุดก็บวกอัตราในการยิง 2 ความเร็ว reload 1ลดความเร็วเคลื่อนที่นะครับ อันนี้ก็เป็นของสายเติมเนาะ แล้วก็หมุน8ทีการันตี ก็จะเป็นชุดผู้ชายแล้วก็ท่าทาง ชัยชนะช่างหนักเหลือเกินนะครับ ก็คือแอนิเมชันท่าเปิดตัว FFWS Free Fire World Series ได้จบไปแล้วนะครับ ก็จะมีชุดผู้ชายและท่าทางตัวนี้เป็นของสายเติมเข้ามาใหม่ ระยะเวลาตอนนี้เหลือไม่แค่กี่วันอย่าลืมมาจัดกันด้วยนะครับ แล้วก็จะมีกิจกรรมเติมปุ๊บรับปั๊บเนาะรับท่าทาง เนาะเป็น top up นะครับ ก็จะมาแบบนี้เลย ตอนนี้สามารถรับได้แล้วนะทุกคน นี่กิจกรรมใหม่ล่าสุดสำหรับครั้งแรกเปลี่ยน FFWS เส้นทางแห่งแชมป์นะครับ 23 พฤษภาคมจนถึง 29 พฤษภาคม ก็จะมีของรางวัลตามนี้นะครับ แล้วก็ตามเพื่อนกลับมาเนาะถึงวันที่ 24 นะครับ เดี๋ยวผมมารีวิวให้ ดูครบจบแจกนะครับ ตอนนี้สามารถรับได้แล้วเนาะก็จะเป็นในส่วนกล่องตัวละครนะครับ เลือกเลยเนาะว่าได้ถาวรแล้วก็บัตร Diamond Royale 3 ใบคูปอง 3 ใบนะครับ ก็คือคนดูครบ 50,000 คนรับไปเลยนะครับ เราก็จะกดรับนะครับ รับเลย เปิด ก็จะเป็นกล่องตัวละครให้เลือกนะครับ เดี๋ยว ผมไปเปิดอีกทีเนาะ แล้วก็กดรับเลือกไอวอลนะฮะ ก็จะเลือกไอวอลตรงนี้เลยนะฮะ กดรับ ได้ฟรีๆนะฮะ แล้วก็ได้ท่าทางเนาะ เดี๋ยวเราไปสวมใส่กันเลยนะครับ ก็ได้ฟรีๆถาวรเลยเนาะ นี่อันนี้เป็นของเก่านะทุกคน ให้เรากดที่แต่งตัว แล้วก็กดท่าทาง แล้วก็กดสวมใส่ ท่าทางก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะฮะ นี่มาดูกัน นี่นะทุกคน FFWS Dance เนาะ เมื่อเรารับแล้วเนาะก็จะมีประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวไปดูในส่วนกล่องตัวละครกันก่อนเนาะ กล่องตัวละครให้เลือกถาวรได้นะทุกคนจะเลือกเป็นอะไรก็ได้ ทั้งตัวละครผู้หญิงและตัวละครผู้ชาย เลือกได้เพียงหนึ่งตัวเท่านั้น เดี๋ยวค่อยเลือกเนาะ แล้วก็จะมีกล่องตรงนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปเล่นหมอบัฟปาดูไดกันเลยเนาะ เปลี่ยนตัวละครแป๊บหนึ่ง
Bruises and cuts away. My bullet is worse than my.
นี่ อันนี้ปลดล็อกรับแล้วเนาะสำหรับล็อกอินเข้ามา ก็อย่าลืมมาจัดกันด้วยนะทุกคน คนดูครบ 50,000 คน 75,000 75,000 คน แล้วก็ 100,000 คนรับไปเลย ท่าทางฟรี สายฟรีห้ามพลาด วันนี้เราก็มาเป็นทีมนะทุกคน มาเล่นกับเพื่อนเร็ว เป็นไงเป็นไง รับฟรีว่ะของฟรีใครๆก็ชอบ เฮ้ย แลก แลก เหลือคนเดียวแล้วตอนนี้ นี่ไง เกือบแตกเกือบแตก โชว์ไป เมื่อกี้ผมลืมแอคท่านะทุกคน เนี่ยเป็นไงเป็นไงเป็นไง อย่างเอา แอคมาแอคกาบ โอ้โอแพ้เลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร สายศาสตร์ ตอนนี้สายลัดก็เลือกอาวุธปืนนะครับ1 ต่อ 1เนาะก็ไม่เป็นไรนะครับ ศัตรูได้เลือกเป็น AW คู่นะ ผมก็ไม่อยากจะโม้ครับเล่นเป็นอยู่ เนาะ เพื่อนไหวเปล่า โอ้โอตายเลยแต่ว่ามันยิงหัวนะ ตอนนี้ก็1-2นะไม่เป็นไร ผมก็ไม่ได้รัดเพื่อนหรอก เอายิงหัวเลยเพื่อนสู้ๆ สวย ตอนนี้อยู่ที่2-2แล้วนะฮะ เพื่อนแอคอ่ะ เสียดายที่ผมไม่ได้แอคกับเพื่อนด้วย ก็ประมาณนี้เลยนะทุกคน สนุกมากๆ นี่เป็นไง เป็นไงแต่ละชิวๆพร้อมกับท่าไหนอ่ะ เป็นไง เนี่ย อ่ะผมต้องดันละ ดัน โอ้ เพื่อนบังกระสุนให้ตายเลย ยิงไม่โดนสักนัด ขอโทษ โอ้ตายเลย มันลัดคิวอะ เพื่อนสู้ๆนะ ยับเลยว่ะ สวย เพื่อนฝีมือก็เก่งอยู่นะครับเนี่ย สวย 3-3 เจอคนตึงนะฮะ ตึงจัดนะทุกคน ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องผมด้วยนะฮะ เดี๋ยวผมโชว์โหดให้ดูรักกันนะ โอ้ โหดจัดเลย ตายยังไงก็ตาย ผมไม่ยอม ผมไม่ยอม เอา ผมไม่ยอม อู้ สำหรับวิดีโอนี้สวัสดีครับ